สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหว่าหวานะคะก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หว่าด้วยนะคะ ก็ยังคงเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ในกรณีของปูนปั้น ก็ยังมีกระแสนะคะอย่างต่อเนื่องมาจนข้ามปี ซึ่งในตัวของปูนปั้นนะคะ ตอนนี้เองนะคะก็ได้ดำเนินการต่างๆ ใกล้จะสมบูรณ์ 100% แล้วนะคะ ซึ่งก็ได้มีการอัปเดตออกมาอย่างต่อเนื่อง ให้เห็นความคืบหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งต่างๆ หรือว่าการที่มีสิ่งของบูชาต่างๆ ออกมาเพื่อที่จะให้ทันฉลองวันงาน ซึ่งก็จะถึงในวันที่ 9 มกราคมนี้นะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เองนะคะ ทางด้านของตัวจำเลยที่ 2 ก็ได้ออกมาบอกว่าในการดำเนินการต่างๆนะคะ ก็ได้มีการขออนุญาตไปทางเทศบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการขอใช้เสียงหรือการอำนวยความสะดวกต่างๆ จากเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะได้เข้ามาดูแลในงานที่กำลังจะจัดขึ้นนี้เองนะคะ และกิจกรรมภายในงานคร่าวๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตอน 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็จะมีการเลี้ยงเพลพระ มีการออกบูธแล้วก็มีนางรำซึ่งรู้สึกว่านางรำนี้ก็จะประมาณ 300 คนนะคะ ที่จะมารำถวายในงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะคะ แล้วก็ทางด้านตัวจำเลยเองก็ได้บอกว่ามีการขอใช้เสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะ ทางด้านของนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำเองก็ได้มีการเดินทางไปพร้อมกับนายตำรวจท่านหนึ่ง เพื่อไปที่ตรงลานของปูนปั้นนะคะทำให้เห็นได้ชัดว่าทางด้านของตัวจำเลยเองและทางด้านของนายกเทศบาลนะคะ หรือแม้กระทั่งกับเจ้าหน้าที่เองก็ตามนะคะ ก็คือได้มีการประสานงานกันตลอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เองนะคะ ทางด้านของนายกเทศมนตรี ขออภัยค่ะนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนายดังกล่าวนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกับทางตัวจำเลยที่ 2 ประมาณว่า วันนี้มาตรวจดูความเรียบร้อยว่าเรียบร้อยดีไหม ได้ยินข่าวออกไปโด่งดังก็คือ ก็อยากจะเข้ามาดูว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่า ซึ่งในการพูดคุยโดยคร่าวๆนะคะ ก็คือให้ความสนิทสนมกันประมาณหนึ่งนะคะ ทั้งนี้เองนะคะ ทางด้านนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยต่ออีกว่า เมื่อวันก่อนนะคะ ก็ได้เดินทางเข้ามาตรวจสอบกับโยธาจังหวัด ซึ่งทางด้านของโยธาจังหวัดเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่า ในตัวปูนปั้นหรือว่าประติมากรรมปูนปั้นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องที่มีคนไปร้องเรียนนะคะ ตัวเขาเองก็ได้ตอบว่า ได้ตอบข้อสงสัยไปหมดแล้วนะคะ ทางจดหมายไม่ทราบว่าจดหมายนั้นไปถึงผู้ที่ร้องเรียนแล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้เองก็จะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ ก็คือประมาณว่าก่อนหน้านั้น ทางด้านของทนายสมเกียรตินะคะ ก็ได้มีการเดินทางไปร้องเรียนเรื่องโครงสร้างแล้วก็ความมั่นคงหรือแม้กระทั่งพรบการก่อสร้างอาคารในตัวปูนปั้นนะคะ หรือแม้ กระทั่งเขาเรียกว่าอะไรนะตัวฐานรากนะคะว่ามีความมั่นคงมากเพียงไหนนะคะซึ่งทางด้านของทนายสมเกียรติก็ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปทางเทศบาลกุดเรือคำแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยก็ได้มีการตอบกลับมาว่าให้รออีก15วันนะคะจะชี้แจงว่าเป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ทราบได้ว่าทางท่านนายกได้ชี้แจงอย่างไรบ้างนะคะซึ่งทางด้านนายกเทศมนตรีกุดเรือคำเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกว่าการก่อสร้างตัวปูนปั้นไม่ได้ผิดกฎหมายซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนก็ได้ออกมา วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าระวังจะโดนร้องเรียน157นะซึ่งอาจจะมีคนไปร้องเรียนการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปยาวๆนะคะว่าเรื่องนี้จะจบลงเช่นไรนะคะ และทั้งนี้เองนะคะเนื่องจากเมื่อวานก็ได้มีคลิปภาพต่างๆออกมานะคะที่ทางนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำและเจ้าหน้าที่ตำรวจบางคนนะคะได้มีการเดินทางไปที่ลานปูนปั้นปาริจิตนะคะและได้มีการสอบถามไปยังนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำว่าที่ทางทนายสมเกียรติเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องร้องเรียนตรวจสอบขอตรวจสอบการก่อสร้างหรือว่าพรบควบคุมอาคารหรือแม้มาตรฐานต่างๆได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะซึ่งทางนี้เองนะคะทางท่านนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำนะคะก็ได้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนจากปากของท่านนายกเองว่าตัวเองเนี่ยได้ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรวจสอบหมดแล้วจบสิ้นข้อสงสัยทุกอย่างแล้วและในกรณีการก่อสร้างนะคะก็ไม่ผิดกฎหมายและก็ไม่ได้เข้าข้อกฎหมายและให้ดำเนินการก่อสร้างต่อไปได้ และจากคำตอบดังกล่าวนี้เองนะคะทำให้หลายๆคนนะคะได้ออกมาตั้งข้อสงสัยและออกมาตั้งคำถามว่าได้มีการฮั้วกันหรือเปล่ามีนอกมีในอะไรกันหรือไม่นะคะระวังจะโดน157นะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านะคะซึ่งในส่วนคลิปตรงนี้ที่ทางด้านของท่านนายกเทศบาลตำบลกุดเรือคำและท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นได้เดินทางไปที่ลานปูนปั้นปาริจิตนะคะก็จะมีออกมาให้พี่ๆได้ดูกันนิดนึงนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคลิปจากทางด้านช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องนี้ จะดำเนินการต่อไปแบบไหนผลจะออกมาอย่างไรก็ยังเป็นที่น่าติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะว่าสรุปแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเรื่องจะจบลงเช่นไรนะคะก็ ยังเป็นที่เขาเรียกว่าให้พี่ๆได้ติดตามกันเนาะถ้ามีอะไรคืบหน้าหลังจากนี้นะคะก็จะนำมาเสนอให้พี่ๆได้ทราบอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ
ก็คุยกันอยู่แต่ท่านว่า เป็นมานิมนต์ก็ได้ไปแล้ว
ครับ
รับทุกคน
แต่ว่า
ครับเราทำก็สิ
วันนี้ก็มีกิจกรรมยังไงประจำเนาะ
กิจกรรมตอน8 โมงเช้านี่เราจะ เปิดเนตรพระพรหมก่อนค่ะแล้วก็มีกิจกรรมนางรำ300ท่านที่จะรำรอบองค์ปู่แล้วก็มีโรงทานทั้งวันค่ะตั้งแต่8 โมงเย็นจนค่ำเลยจนค่ำงานก็มีตั้งแต่เช้า8 โมงถึง5 6 ทุ่มนะ
ครับ
5 ทุ่มก็จะมีการรำถวาย ช่วงเช้าจะเป็น ช่วงรำถวายธรรมดานะก็โรงทานแล้วก็ กิจกรรมทั่วๆไปค่ะแล้วช่วงเย็น4
ส่วน
โมงเย็นเนี่ยก็จะมี 11 โมงเนี่ยฉันเพลพระเนาะ
ชัดเจนครับเล่มเพลงพระครับ
แล้วก็งานเริ่มจริงๆก็16 นาฬิกาจะเป็นการใส่ชุดขาว
16 นาฬิกาเป็นพิธีทางสงฆ์แล้วก็ทางพราหมณ์ก็ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครับ
ค่ะก็จะบวงสรวง
แล้วก็จะมีนางรำทั้งคืน
ช่วงเย็น
เรานี่ก็ไปสิ้นสุดประมาณ6 ทุ่มอยู่แล้ว
ประมาณนี้ค่ะ
จะเร่งให้ไวครับ เร่งให้ไว
แต่ตอนที่บอกแล้วก็ประมาณตี 1นะ ก็นางรำก็เยอะแต่ว่ารอบนี้ว่านางรำที่จะมารำถวายจริงๆก็มากัน หลายที่ก็น่าจะเยอะเหมือนกัน นางรำที่เป็นรำถวายพญานาคโดยตรง
ครับครับ
ก็เรายังกะไม่ถูกเหมือนกัน
กะไม่ถูกครับเวลา
แล้วแต่เนาะ
ครับ
มันก็ต้องมีเลื่อนไหลไปธรรมดาความเหมาะสม
ค่ะ
นั่นแหละธรรมดา
แล้วก็
ครับ
ไปขอใช้เสียค่าอะไรกันหมดแล้วเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ
ค่ะ
นี่ก็ไม่มีอะไรก็มาตรวจด่านกับท่านนายก
ครับ
ก็มาอยู่
อ๋อ
วันนี้ก็ไปเจอท่านนายกตรวจด่านพอดี
อ๋อ
ไอ้เขาตั้งด่านเนี่ย7 วันอันตรายท่านนายกก็ตรวจด่านเหมือนกัน
ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมาเยี่ยมมาเยือนโอ้โหดีใจครับ
ถึงวันแล้วก็มาดู
เออ
เรียบร้อยสมบูรณ์หรือยัง
ครับ
สีขอกำลัง
ครับ
ที่เข้า
ครับค่อยนี้ทำไปครับ
นั่นแหละก็เลยแบบ
ค่อยเอาไปยื่นผู้กำกับวันนั้น
นั่นแหละก็เลยว่าแบบมาอีกก็เลยว่าตรวจด่านก็เลยแบบมาถามมัน
ครับ
พาไปมาเบิ่งลูกหลานมาเบิ่ง
เออ
พาไปเบิ่งแล้วสั่น
มาเข้าเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ต่อป้าก่อน
นักเรียนมาฝึกงานน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝึกงานค่ะ
จะมาเบิ่งอยากจะยินแต่เบิ่งนี่นะยูทูบข่าวดังทั่วโลก มาดูด้วยตา
ไปดูด้วยตา
นักศึกษา
เดี๋ยวสิครับ มาเยี่ยมมาเยือนนะครับ นายกนะครับลงพื้นที่เองเลยนะครับวันนี้ครับพี่ครับเป็นเกียรติทุ่งนามากๆเลยนะครับ ครับ นี่ครับ
มา
นี่ครับนายกนะครับเป็นเกียรติมากเลยครับที่มาเยี่ยมมาเยือนนะครับพักขึ้นมาเที่ยวมาเยี่ยมหานะครับ นายกมานะครับ ครับ
ที่สามเลยนะ
มายกดูนี่ ทางการเลยครับ
ยังไม่เลยแล้วค่ะไม่มาเลย
ยังสวยซ้ำนี่งามซ้ำนี่แล้ว
นายกชมไม่ดี นี่ครับ
มันเข้ามันสีเด็ดข้างหน้าไปไหนเนี่ย มันเป็นดินแข็ง ดินแข็ง แล้วเขาว่าจะเป็นยกครับ
มันก็มาดินแถวเขตอำเภอวานอน มันเป็นดินหินแห่
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับ ที่หน้าไปนะผมก็ผ่านไปผ่านมาอย่าง
ครับ ไปไปไปนายก
ครับ ธุระเยอะ
ธุระเยอะ
มาวันนั้นมากับโยธา
ครับครับ
มาวันนั้น
มาวันนั้น
ท่านไม่อยู่นะ
ไม่อยู่ผมไม่อยู่ครับ
มาดูว่า แข็งแรงไหมท่านก็ว่าไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาครับ ครับปูนครับ
ตอบรายละเอียดของอันที่คนมาร้องเรียนนั่นแหละตอบไปหมดแล้ว
ตอบแล้วตอบแล้วครับ
ตอบหมดแล้ว
ตอบแล้วครับไม่มีอะไรข้อสงสัย
ไม่มีข้อสงสัย
นี่ครับจากปากนายกนะครับ
ตอบแล้วส่งทางไปรษณีย์ไม่ต้องมาผมบอกส่งแล้ว
นิมนต์หน่อยนิมนต์หน่อยนิมนต์หน่อย